ทุกคนวันนี้จะมาสอนใหม่แม่งเสียงกล้องจัดๆทุกคน โอ้โหแม่งดูในคอมแม่งภาพกาก เดี๋ยววันนี้จะมาอัดสอนนี่ใหม่ เชี่ยแม่งเสียเวลาชิบหาย ลองนะต้องเสียงดังเหมือนเดิม เสียงดังเหมือนเดิมต้องปิดเสียงเกมอะ ใช่ไหมทุกคน เนี่ยนะปิดเสียงเกม ปิด รำคาญ ได้ยินเสียงผมชัดเจนเปล่า แรกๆนะ นี่อุ้ยตังค์เยอะที่สุดในเซิร์ฟ นี่เอาไฟฉายทิ้งได้เลย นี่นะ วิ่ง เสียงเกมไม่มีหรอก ติดตามผมด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์แค่นั้น แค่นั้น แค่นั้น แรกนะก็เราไปที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะที่เดิมทั้งนั้นแหละที่เดิม โอเค เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ นี่เก็บเงินน่ะเอาไปตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวคุณถามว่าตรงนี้มีอะไรมันจะเป็นชุดชูเล็กให้ แกปักไว้เสร็จก็จะมีชุดชูเล็ก ให้นะ นี่เข้ามานี่ปุ๊บใช่ นี่ไปเลยกดคลิก เมื่อวานแม่งซื้อประหลาดถ้าใครอยากแบบกลัวแบบ เฮ้ยแม่งกูกลัวมันก็นั่งห้องแบบนี้แล้วก็นี่เป็นที่อยู่ SCP คนจ้องหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดกลับมานะ เห็นตรงนี้ป่ะนี่แหละจะเป็นที่อนุญาเต้นระบำ แม่งค้างสุดๆเลย แค่ตัวก็ไม่เป็นไรซึ่งผมไม่เอา เปลือง ก็เหมือนเดิมนะไปตรงนู้นเหมือนเดิมอะถ้าใครแบบอยากช่วย เปิดปะวะโอเคเปิดอยู่ วิ่งไปเลยนะ วิ่งไปเลย วิ่งถึงตรงนี้เสร็จใช่ปะ781ไม่78เฮ้ยมันช้าจังวะ7816นี่ผมอยากให้เกมนี้อัปเดตเร็วๆ ถ้าด้านข้างตรงปุ่มกระโดดใช่ไหมมีอะไร ก็ มันเป็นเงินนะ ตัดกลับมาตอนปลากั้วเสร็จ อ่ะทุกคนเห็นตรงนี้ป่ะเราเปิดแล้วให้เรากดปุ่มตรงนี้ ตรงนี้นะ กดปุ่มเสร็จแล้วเรามาตรงนี้ต้องการ ทุบแค่คลิกเข้าไปอ่ะ การกดแค่นั้น มันมีด้านบนสี่เส้นใช่ป่ะ เส้นไหนทุกคนชนนี้ มันก็จะเด้งออกมาตัดกลับไปตรงนี้สีฟ้านั่นมาเราวิ่งเลย เดี๋ยวต้องตัดกลับไปตัดกลับมานี่เครื่องจะเต็มเอา เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าเฮ้ยมันขับได้เปล่าไม่ได้ แต่มันบั๊กแปลว่ามันก็เป็นอยู่แล้วมันบั๊กของแบบนั้น ตัดกลับมาตอนเราจะรอเวลาน้อยๆ นี่คนมาแล้ว มาแล้วทุกคน ก็เหลือเวลาไม่กี่วิ นั่นไงมีคนกากมา เขาก็ขึ้นไม่ทันเขาก็ บินขึ้นไป การนี้น่าจะ จำได้นะมันไปเอาที่ไหนอะ เกณฑ์ลิงไงก็วนซ้ำนี่แหละ หมอแปลกใจว่าลงคลิปทีไรทำไมภาพมันแตกจังวะไม่เชื่อฟัง แม่งลืมไปมันพุ่งไม่เห็น เนี่ย นี่คือคลิป อื่นที่สอนพวกคุณไป เขาก็โดดลงนี้ปุ๊บใช่ไหม มันจะบั๊กเรารีบไปเก็บเงินเหมือนเดิมตามที่คลิปเมื่อกี้ได้บอกไว้ เอาไปก่อน ไม่รู้เก็บเงินทันหรือเปล่า แล้วนี่ก็จะเบิ่มขอตัดจบแค่นี้แหละงั้นมันเต็มบ๊ายบายทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย เฮ้ย กดสิ